ช่วงนี้ไปติดตามการลงพื้นที่ของรองนายกรัฐมนตรี โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะได้ลงพื้นที่จังหวัดยะลา เปิดการอบรม E-commerce เศรษฐกิจทันสมัยเชื่อมการค้าโลกมุสลิมฮาลาลค่ะ ที่ห้องประชุมกังสดาลโรงแรมยะลาแกรนด์พาเลทอำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดการอบรมสัมมนาหลักสูตร E-commerce เศรษฐกิจทันสมัย เชื่อมการค้าโลกมุสลิมฮาลาล ซึ่งกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ร่วมกับจังหวัดยะลาจัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ เรื่องตลาดการออนไลน์ให้กับผู้ประกอบการ กลุ่มเกษตรกร นักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปที่ต้องการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ
โอกาสนี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังได้เยี่ยมชมสินค้าและพบปะกับผู้ประกอบการที่นำสินค้ามาจัดแสดง เช่นสินค้าเด่นของจังหวัดยะลาที่มีศักยภาพทางการตลาดและมีประสบการณ์การจำหน่ายสินค้าผ่านระบบออนไลน์ ได้แก่บริษัทตอยยีบันฟู้ดจำกัดผู้ผลิตและจำหน่าย กลุ่มวิสาหกิจชุมชนพัฒนาแปรรูปกล้วยหินนางตา กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรปลูกข้าวพื้นเมืองปลอดสารพิษ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนน้ำพริกสูตรแม่ผัวกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มส่งเสริมอาชีพชุมชนตลาดเกษตร กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรบ้านจ้อตีเมาะ กลุ่มแฮนอินแฮนรามัน กาแฟคิริเคต ผลิตภัณฑ์น้ำบูดูปรุงรสตามุตตอฟา ผลิตภัณฑ์ผ้าคลุมสตรีสีปุตรีครับ
นอกจากนี้ค่ะภายในงานยังมีการสัมมนาหัวข้อ E-commerce Trend Insight จับตาธุรกิจ E-commerce ปี สองพันยี่สิบสาม และหัวข้อ Live Commerce Speed Up พร้อมแจ้งเกิดบนโลกออนไลน์ โดยมีวิทยากรมืออาชีพและมีชื่อเสียงมาร่วมการบรรยาย ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไป และผู้ร่วมงานอย่างคับคั่งค่ะ